ในส่วนของการเจ้าท่าก็เร่งตรวจสอบกรณีพ่วงเรือลากจูงนะคะที่กระแทกกับตอม่อสะพานเลี่ยงเมืองอยุธยาค่ะพร้อมกับเพิ่มมาตรการให้มีเรือโยงท้ายเมื่อผ่านสะพานค่ะ นายอธิรัฐ รัตนเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมชี้แจงถึงกรณีเหตุเรือลากจูงชนสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณตำบลเกาะเรียนในอำเภอพระนครศรีอยุธยาเมื่อวานนี้นะคะก็พบว่ามีเรือที่เสียหายก็คือ 1 เรือลากจูงที่ชื่อว่าเรือทอพลอยดีรุ่งเรือง 2 คือเรือลำเลียงลำที่ 1 ค่ะชื่อว่าเรือซิลเวอร์ดัก 3 เรือลำเลียงลำที่ 2 ชื่อเรือก็คือโชคเทพทวี 4 คือเรือลำเลียงลำที่ 3 ชื่อเรือคือโชคธนัญญาและ 5 ค่ะเรือลำเลียงลำที่ 4 นะคะชื่อเรือคือโชคปทุมจากการตรวจสอบความเสียหายเรือที่เกิดเหตุทั้งหมดพบว่าเรือซิลเวอร์ดักเป็น เรือลำเลียงลำที่ 1 ค่ะที่ได้รับความเสียหายจากการกระแทกกับตอม่อสะพานทำให้เปลือกหัวเรือด้านขวาชำรุดค่ะรอยแตกหัวเรือนะคะก็ทำให้มีน้ำเนี่ยรั่วเข้ามาในเรือโครงสร้างหัวเรือชำรุดด้วยส่วนเรือลำเลียงลำที่ 4 เรือโชคปทุมมีเพียงรอยขูดข้างตัวเรือกับตอม่อสะพานเล็กน้อยนายอธิรัฐบอกว่าได้สั่งการให้สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาอยุธยาออกคำสั่งงดใช้เรือและตรวจสอบสาเหตุอย่างละเอียดและออกประกาศให้ชาวเรือระมัดระวังในการเดินเรือพร้อมกับติดประกาศแจ้งเตือนการเดินเรือช่วงฤดูน้ำเหนือไหลหลากอย่างต่อเนื่องค่ะ นอกจากนี้ก็ได้ออกข้อบังคับเดินเรือเพิ่มเติมนะคะสำหรับการเดินเรือช่วงน้ำหลากให้เรือลากพ่วงทุกพ่วงเนี่ยต้องมีเรือโต่งท้ายหรือว่าดึงท้ายเพื่อช่วยควบคุมเรือด้วยเมื่อผ่านสะพานที่ข้ามลำน้ำในพื้นที่รวมทั้งประสานกับแขวงทางหลวงอยุธยานะคะเข้าตรวจสอบความเสียหายของสะพานและดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกระทรวงคมนาคมขอความร่วมมือผู้ประกอบการเรือให้ถือปฏิบัติตามกฎระเบียบของกรมเจ้าท่าอย่างเคร่งครัดและหากพบเหตุการณ์ความไม่ปลอดภัยทางน้ำแจ้งได้ที่สายด่วนเจ้าท่า 1199 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ